มากันอีกแล้วนะครับที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับวันนี้เรามีโอกาสได้ทดลองขับ Porsche Taycan รถไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของ Porsche ครับ
และผมจะพาทุกท่านไปชมการ drift ทำลายสถิติโลก Guinness World Record ของ Porsche Taycan
ไปติดตามชมกันเลยครับ ไป โอ้โห
โอ้ย
ไปนะครับมันขึ้นมาประมาณ 20 โล มันขึ้นมาประมาณ 20 โลแล้วนะฮะ เบรกครับผม
เจอกันทุกงานนะครับกับโอ
ใช่ครับ
Spin9 ครับ
เจอกันบ่อยมากครับ
คือผมว่าเขา set up ช่วงล่างมาได้ดีกว่าเทสลามาก
แน่นอนใช่ไหม
มากมากเลย
แน่นอน
มันเป็นรถแข่งอนาคตที่ว่าตัวคุณเนี่ยต้องฟิตพอที่จะเอาเขาอยู่
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า Taycan
4S ครับ
เราอยู่กับ
ต้อยทำงานอยู่ที่ AS ครับผม
และด้านหลังครับจันตั้มฮะ
ครับ
ไม่มีอะไรทำฮะจันตั้มต้องมานั่ง
มานั่งเล่น
มานั่งเล่นนะครับพร้อมกับพี่เอ๋นะครับวันนี้เราก็จะลอง 4S สำหรับพี่เป็นครั้งแรก
ครับผม
นะครับเพราะได้ลองเทอร์โบมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ ก็เราก็ไปเลยนี่เกียร์ตรงนี้นะ
ครับ เหมือนเดิมครับผม
แรงม้าเท่าไหร่ฮะคันนี้
430 ครับผม
feeling เหมือนกับเทอร์โบนะตอนออกตัวอะไรต่างๆนะครับเรายูเทิร์นไปใช่ไหม
ครับผม 0 ถึง 104 วินาทีครับผม
0 ถึง 104 วินาที แต่ถ้าเทอร์โบเนี่ยก็จะเร็วกว่า
3.2 ครับ
ตรงไหน
ฝั่งนู้น
ตรงนู้นเลยนะ
เราเริ่ม braking ก่อนเลยครับพี่แมน
รถก็จะเงียบนะฮะสบาย
ครับผม รถคันนี้ก็จะมี option Electric Sport Sound มาเป็น option อยู่แล้วนะครับ
อันนี้คือรุ่นเริ่มต้น
ครับผม
นะครับ
เป็น entry level ครับผม
ราคาก็จะย่อมเยาวหน่อยนะครับ
1 ล้านครับผม
7.1 ล้านเท่านั้นครับ เราตรงนี้เลยนะ
ครับผมเดี๋ยวเราเริ่มที่โคนคู่นะครับผมก็พี่แมนก็ทำการเร่งให้สุดเลยครับผม
เริ่ม ที่โคน เร่งให้สุด launch นะ launch
จนถึงโคนเขียวครับ launch ได้
นี่คือการ launch control เท้าซ้ายเหยียบที่เบรกนะครับ
ปรับโหมด Sport Plus ให้ก่อนนะฮะ
โหมด Sport Plus
ครับผม
เรียบร้อย
แล้วก็พอถึงโคนเขียวคู่นะครับพี่แมนก็ทำการเบรกให้สุดเลยครับผม
เบรกให้สุด
แล้วระหว่างนั้นก็ทำการเลี้ยวหักไปด้วยครับผม
อ๋อเลี้ยวหักไปด้วยนะโอเคครับ
ครับผม
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับพี่
พร้อมนะ คอ
คอ
เก็บคองอเข่านะครับ เตรียมตัวครับ ขึ้น launch control ไป โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
สบายนะฮะ
ข้างหลังสบายไหมครับ คือเมื่อกี้ผมทำตัวเป็น G meter อยู่
ตรงไป
ครับผมได้ครับตรงไปเลยครับ
เลยนะ
ก็ handling นะครับผม ก็
เร่ง
สำหรับตัว Taycan นะครับอันนี้ผมแจ้งนิดนึงว่าตัวเบรกนะครับ 60%แรกอ่ะเราจะใช้ตัวมอเตอร์ในการเบรกครับผมเป็นการ invert
Regen ใช่ไหม
ครับ regen เข้าไปครับผมดังนั้นที่เราจะเบรกเหยียบเบรกเราอาจจะต้องใช้น้ำหนักเบรก apply เพิ่มขึ้นนิดนึงครับผมใช่ครับเพื่อให้เบรกมัน engage นะครับผม
โอ้โห โอ้
ป๋าสนุกนะเนี่ย
โอ้ ต้องมีการล็อกไว้นะครับ อันนี้นั่งเยอะไปหมดเลย
น่าจะมีส่วนด้วยครับ แล้วก็เวลาตอนออกโค้งอาจจะต้องเติมคันเร่งช้าลงมาหน่อยเพราะ torque มันเยอะมากนะครับผม
โอ้โห เติมคันเร่งช้าหน่อย torque เยอะ โอ้
ใช่ฮะ
ย
ครับผม
นี่แค่ 4S
แต่บอกเร็วกว่านี้อีกครับผม
นี่แค่ 4S เทอร์โบมีสิทธิ์ กินหญ้า มีสิทธิ์ออกไปกินหญ้า โอ้โห
เมื่อกี้ผมขับเทอร์โบอ่ะผมขับอย่างป๋าอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวลอง handling อีกรอบนะครับ
สุดยอด
คือกล้องอ่ะมันพลิกไปพลิกมาแล้วอ่ะกล้องไม่ไหวอ่ะ
คือด้วยความ ครับ
โอ้โห
ไม่แปลกแล้วจะกล้องตกลงในสนามอ่ะ
คือ torque มันเยอะมาก
ถ้าติด
torque เยอะจริง
ครับพี่แมนก็คือเวลาเราเติมเราอาจจะต้อง linear นิดนึงตอนครับผม
ๆนอน เนียนๆเข้าไป
ใช่ครับผมต้อง linear กับครับ
เมื่อกี้เกือบ
progressive นิดนึงครับ
แล้วค่อยๆ
ครับผม
อะไรนะ
จะกินหญ้าแล้วอ่ะ
ถอนเบรก
โอ้โหแรงจริง
ยึดอยู่อ่ะจับแล้วฮะ
โอ้โห เนี่ยมาแบบโอ้โหเนี่ย
พยศนิดนึงครับผม
โอ้โห ม้าเยอรมันเนี่ยม้าเยอรมัน เนี่ยโอ้โห
แล้วค่อย
โอ้โห
ใช่ครับมันต้องแบบ เร่งไปแบบกำลัง progressive นิดนึงกับคันเร่งตอนออกโค้งนะฮะ
โอ้โห แต่เข้าใจว่าเทอร์โบแรงกว่านี้หน่อยแรงกว่านี้อีก
ครับผม
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเนี่ยโอ้โห
แต่ยังดีว่ารถมันมีน้ำหนักอยู่ด้านล่างค่อนข้างเตี้ยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ทุกอย่าง Center of Gravity มันต่ำกว่า 911 อีกครับผม
ใช่
ครับผมทำให้เรายังรู้สึกว่าเวลา turn เนี่ยมันค่อนข้างจะดีฮะ
โอ้โห
ครับผม แต่มันก็ยังมีเรื่อง weight อยู่นะฮะนิดหน่อย
แต่ยางจะหมดยัง
นั่นน่ะสิ
เป็นห่วงเหมือนกันครับผม
นั่นน่ะสิเป็นห่วงยางมากเลยฮะ
โอ้ยางนี่แบบทำงานหนักมาก
นี่อะไร ห่วงยางมาก
โอ้ข้างหลังเป็นไงอาจารย์ตั้ม
ออก slalom เลยครับผม
เออผม รู้สึกว่าผมเป็น engineer ดีแล้วครับ
เฮ้ย engineer มันก็ต้องลองมันต้องเป็นคนขับกันนั่งขับนั่ง
ผมลองแค่แบบ ไม่ขนาดนี้พี่ <laughs> ตอนผมลองผมก็ไม่ได้ลองขนาดนี้
โอ้โหนี่คือปอร์เช่
ครับผมใช่ครับ
ช่วงล่างแบบโอ้โห handling
แล้วก็ผมว่าตัวช่วงล่างเนี่ยมันเป็นระบบช่วงล่างใหม่ด้วยครับผม
คือ มันคือปอร์เช่อะ
แล้วก็
นะ
ตัว damping ตัวระบบต่างๆค่อนข้างจะดีฮะ
แต่อันนี้คือ Sport Plus นั่นก็คือจะ
engineer พี่
ครับผมก็จะคมกว่าฮะ
ปล่อยให้เรา ปล่อยให้เราแบบ เล่นได้หน่อย
ครับผมมีอาการให้ธรรมชาติกว่านิดหน่อยฮะครับผม
แต่ถ้าไม่ Sport Plus เนี่ย มันจะไม่ออก
ครับผมใช่ครับ PSM มันจะเข้ามาทำงานตามปกติฮะ
อันนี้เราจะลอง slalom เลยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ไปได้เลยนะ
ครับผมพร้อมไปได้เลยครับผม
โอ้ย
แล้วไงต่อ
ครับผมได้ไหม
อ๋ออีก
ครับยังไม่จบครับยังไม่จบ
ข้างหลังเจอไม่ไหว เฮ้ยนี่มันรถไฟฟ้านี่มันคนละเรื่องเลย
เอาจริงๆผมสนุกกว่าผมขับเองอีกอะ
คือรถไฟฟ้ามัน ต่างไปเลยนะ มันต่างจากรถน้ำมันไปเลย
เมื่อวานตอนที่ผมมา test กันครับผมก็แบบ
โอ้โห
ก็คือแบบไม่รู้เหมือนกันว่า รถมันจะเป็นยังไงครับในสนามผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันครับผม
นี่มัน
คือต้องร่นระยะ braking point ของทุกจุดหมดเลยเพราะว่ารถมันเร่งเร็วมากแล้วแบบ
โอ้โห
แล้วรถมันน้ำหนักเยอะกว่า การเบรกก็ต้องเยอะกว่าด้วยนะครับคือบางโค้งนี่คือ100 106 107แล้วเนี่ยฮะ
ต้องปรับการขับเลยอ่ะ
ครับผม ครับผม
อย่างที่ผมบอกป๋าเมื่อกี้ครับแล้วเอา braking อ่ะเป็น station แรก ผมกลัวเลยเพราะว่า แบบระยะเบรกมันแบบไปไกลมากกว่าปกติแต่ถามว่าขับดีไหมขับดีแต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะ
ครับผม ครับผม ครับผม
น้ำหนักเบรก
ครับผม
คือมัน regen ก่อนเนี่ย
ครับผม
ใช่ไหม
ถ้าผมเราต้อง
เราต้อง
full brake
ยั้งไปอีก
พี่แมนสามารถเช็คได้จากตรงกราฟตรงนี้นะฮะก็คือถ้าเกิดมันยังไม่ถึงบานด้านล่างสุดเนี่ยเบรกยังไม่ทำงานครับผมครับผมเพราะมันเข็มเขียวมันตีสุดนะฮะมันถึงจะเป็นเบรก ครับผม
โอเค
ครับพี่แมน
เกียร์
ครับผม
พร้อมนะ
ครับพี่
ไป โอ้โห
อันนี้บอก under
ใช่ใช่ under
โอ้โห
ก็คือแบบประมาณ 5%ที่เราแตะคันเร่งเพิ่มไปเนี่ยครับมันขึ้นมาประมาณ 20
ขึ้นเลย
มันขึ้นมาประมาณ 20 โลแล้วนะฮะ เบรกครับผม
คือต้องดูข้างหลังนะฮะข้างหลังไปแล้วนะฮะข้างหลังไปแล้ว
พอแล้ว
แต่รู้สึกว่ารถ
แต่เราก็
ใช่ครับ มันตัดเหรอ
อ๋อครับผมอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าพอเราเข้าไปที่โหมด Sport Plus ปุ๊บ แอร์จะตัดเพื่อเราไป maximize cooling battery ครับผม
โอเค
ครับผมอันนี้เป็นระบบ
แล้วเจอขับแบบนี้มันเลยตัดไปเลย
ครับผมใช่ฮะเพราะว่า Sport Plus ปุ๊บมันรู้ว่า maximum เลยฮะแล้วก็มันก็ต้องแบบโฟกัสไปที่ cooling battery เลยฮะครับผม
โหลดของแบตเตอรี่มันจะเยอะมาก
ครับผม
แบตเตอรี่อันนี้น่าจะ 600 หรือ 800 โวลต์ป่ะครับ
800 โวลต์
800 โวลต์
ครับผม
แค่ 4S เทอร์โบ
ลงมายิ้มทุกคนครับผม
โอ้โหเทอร์โบ
นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เจอกันทุกงานนะครับกับพี่โอ
ใช่ครับ
Spin9 ครับ
เจอกันบ่อยมากครับ
โอกาสขับในสนามนี่ก็น้อยหน่อย
น้อยมากเลยครับ
เพราะว่าเราไปทดสอบมันก็ตามถนน
ใช่ครับ แล้วมันต้องมีเรื่องที่ชาร์จมีเรื่องอะไรด้วยเลยต้องรอเขาจัดงานอย่างนี้ครับ
ใช่ แล้วขับแล้วเป็นยังไงพี่โอในสนามจริงๆ
ตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆเทอร์โบเราก็รีวิวไปแล้ว
เทอร์โบ
4S เนี่ยเราก็ได้ลองขับ
4S ยังใช่ไหม
ได้ลองขับบนถนน
อ๋อลองขับบนถนน
คือไม่ได้ทำ content คือเราลอง feeling
อ๋อ
ตอนแรกเราก็ไปขับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ต่างกัน
ไม่ต่าง
คือใครจะซื้อ Taycan เนี่ย 4S ก็พอแล้วโอ้โหแรงขนาดนี้ 4S นี่คือแรงมากนะครับพี่ 0ถึง 104 วิ
แรงมาก
คือเฉพาะแรงม้าอย่างเดียว 400 กว่า
ใช่
400 กว่าตัวแล้ว คือมันสบาย ๆ อยู่แล้ว ใช้ชีวิตประจำวัน ผมก็ว่าไม่จำเป็นหรอกเทอร์โบ
อ่า
พอมาขับวันนี้ใช่ไหม รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมมันต่างกันแบบคือ 4S กับเทอร์โบอ่ะ ถ้าขับในสนามเนี่ยชัดแบบ
ชัดมากใช่ไหม
ชัดแบบเวอร์มาก ตัวเลขในกระดาษคือต่างกัน 190 ม้า ซึ่งเยอะมากนะพี่ พอมาขับในนี้
190ชัดเจน
ซื้อเทอร์โบเหอะ
เพิ่มตังค์อีก
เกือบ 3 ล้าน
เกือบ3
เกือบ 3 ล้านครับ
ครับคือถ้ามีตังค์อ่ะ
ถ้ามีตังค์ครับ ได้มอเตอร์อีกตัวหนึ่ง
ได้มอเตอร์อีกตัว
ได้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น หรือวิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็แรงกว่าจาก0ถึง104 วิเป็น0ถึง103.2
แต่ถ้ารุ่นท็อปสุดเทอร์โบ
ครับ
S เป็นไง
เทอร์โบ S
ยังไม่
ไม่มีโอกาสได้ลอง
นะ
พอดีไม่มีรถให้ลองนะครับ
แพง
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นมอเตอร์เดียวกันหมดทุกอย่างแต่ config ให้แรงขึ้น
แต่มอเตอร์เดียวกัน
ที่ผมชอบคือมัน weight balance มันดี คือ CG ต่ำมาก ด้วยความที่แบตเตอรี่มันหนักมาก
ที่พื้น
พี่แมนนี่คือรถ 2.3 ตัน
2.3 ตัน
หนักกว่า Cayenne
โอ้โห
หนักกว่า Cayenne แต่ว่าเตี้ยขนาดนี้แล้วแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง คือพอขับเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถมันแทบจะไม่โยนเลย คือมันจะแบบเหมือนกับเหมือนขนานกับพื้น
ใช่
คือออกแบบเหมือนสเก็ตบอร์ดอะพี่คือมันจะแบบมันจะขนานอยู่กับพื้นตลอดอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือ character ที่แบบชัดมาก
แล้วเทียบกับ 992 อ่ะ
โหมันคนละแบบ มันคนละแบบ ผมว่าคนละตลาด
ใช่ไหมเสียงด้วย
ใช่เรื่องเสียงเรื่องpractical ไม่ได้ 992 มันสองที่นั่งอะไรเงี้ยครับ
992
แต่ว่ามันได้เรื่องเครื่องยนต์ ได้เรื่องแบบว่าได้เรื่องความหล่อ heritage แบบ 911 อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มันล้ำยุคไปแล้ว
คนละแบบ เออคนละตลาดกัน
คนละตลาด
ผมว่าไม่เอามาเทียบกันดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่ก็มีทั้งสองคันแหละ ก็เป็นความเห็นเล็กน้อยจากพี่โอนะครับไปติดตามพี่โอในช่อง
ครับ
Spin 9 นะครับใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ โอเคครับ
ขอบคุณพี่แมนครับ
โอ
ขอบคุณทุกคนครับ
ผมลิงก์จาก FOC Drive นะครับ ที่ผมขับเนี่ย ก็จะได้ลองทั้งบนถนน แล้วก็ที่สนามมอเตอร์สปอร์ตปาร์คสุวรรณภูมิ มันจะเป็น handling course ซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเขาเรียกว่าความเร็วไปในระดับเหมือนที่นี่ วันนี้ได้มาสัมผัสเขาเรียกว่าความเร็วที่มัน beyond ไปประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปหลายโค้ง รู้สึกเลยว่าโอ้โหแบบ มันเป็นรถแข่งอนาคตที่ว่าตัวคุณเนี่ยต้องฟิตพอที่จะเอาเขาอยู่
ใช่
และอีกอย่างต้องเข้าใจตัวรถด้วยเพราะว่าแรงอย่างเดียวเนี่ยมัน push ให้เราอยากกดไปเรื่อยๆ แต่อย่าลืมว่าน้ำหนักตัวเขาหนักมาก
ใช่2
มีอยู่หลายโค้งครับ ที่ถ้าใครจะมาลองเนี่ยระวังไว้นิดนึง ควรเบรกแต่เนิ่นๆก่อน เพราะว่าแรงเฉื่อยที่ไปถึงโค้งเนี่ยโหมันแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แล้วก็ไม่ใช่บอกว่าเบรกไม่ดี แต่รถมันหนักฮะ 2,200 กิโลกรัมเนี่ย
ใช่
เทียบเท่ากับ Cayenne ใน body เหมือนรถเก๋งซีดาน ความแรงที่คุณไปคุณเพลินแน่นอนอยากกดอีกกดอีกกดอีกแต่พอถึงโค้งมันเป็นจุดเบรกเดิมที่คุณอยากเบรกปุ๊บเนี่ยมันจะเบรกไม่อยู่ อันนี้อันตรายนิดนึงแต่ทันทีถ้าเป็นปอร์เช่แปลกมากเหมือนไปแล้วจะไม่เข้า เบาคันเร่งหักเข้าหักเข้ามีสมาธิหนึ่งมันเข้าเฉยเลย
กับลิงก์เลือกอันไหน
อยากเลือกอะไร <sighs> โลกใช้งาน 4S ครับ
พอแล้ว
พอแล้วเพราะว่าในภาวะที่คุณจะไปใช้ความแรงระดับนั้นเนี่ยผมว่ามันน้อยมากปกติคุณทำอะไรเรารู้กันอยู่ช้อปปิ้งในเมืองพาลูกรับส่งลูกรับส่งภรรยา
ในชีวิตจริง ใช่
แค่นั้นเองฮะ
ไอทางที่จะแหมจะ
ใช่
วิ่งสบายๆมันไม่ค่อยมีใช่ไหม
ใช่ มันแตกต่างกันถ้าเรามาเทียบกันบน track แบบนี้อาจจะเห็นความแตกต่างชัดเจนใช่ครับแต่ถ้าเอาตรงๆเลยผมมองว่าใช้ชีวิตประจำวันไม่ต่าง
ใช่
เปรียบเหมือนกับเวลาคุณขับ Boxster ธรรมดา 718 Boxster กับ Boxster S ไม่ต่างถ้าใช้ชีวิตประจำวันแต่ถ้าลองไปขับบนสนามจะรู้เลยว่าไอแรงม้าที่มันมากขึ้น
ไม่ต่าง
CC ที่มันมากขึ้นหรือถ้าเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันมี2ตัวกับ1ตัวเนี่ยต่างแน่นอน
ต่างแน่นอนนะครับความแรงนี่
ใช่
4S กับเทอร์โบวันนี้ต่างแน่นอน
ใช่ ต่างเยอะเลยครับต่างเยอะเลยฮะ
เห็นเลยกดไปนี่เยอะเลย นะครับก็วันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะฮะของลิงครับ
ครับผมยินดีฮะ
แห่ง FOC นะครับ
ยินดีครับ ได้มา
Fox Drive
featuring กับป๋าแมน
โอเคครับ
ครั้งแรก
อีกคนนะครับที่แหมวันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญครับปกติเจอกันบ่อยมากนะครับนั่นคือจันตั้มฮะจันตั้มพากินครับสวัสดีครับจันตั้มครับจันตั้มเป็นไงครั้งแรกไหมที่ได้ทดลองขับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับพี่
Porsche Taycan
เป็น ครั้งแรกครับที่ได้ลองขับ Taycan ใช่ครับก่อนหน้านี้ผมเคยขับโมเดล
เป็นรุ่นอะไร
S
โมเดล S
ของ Tesla
อ๋อ Tesla
อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2ที่ขับรถไฟฟ้าที่เป็นแบบว่าในระดับนี้ใช่ถ้าก่อนหน้านี้ก็เป็นรถกอล์ฟรถกอล์ฟไม่เกี่ยวไม่นับ
ฮะ 100% ระดับ Luxury <laughs> ไม่เกี่ยว
ถ้าเทียบกับ Tesla แล้วกันเอางี้ คือผมว่าเขา set up ช่วงล่างมาได้ดีกว่า Tesla มาก
แน่นอนใช่ไหม
มากมากเลย
แน่นอน
แล้วก็อัตราเร่งคือความรู้สึกไม่ต่างกัน
อ่า
ความรู้สึกในเรื่องการเร่งใกล้เคียงกันแต่แค่แบบรู้สึกการโยนตัวเวลาเบรกหรือว่าเวลาแบบเข้าโค้งต่างๆอ่ะ
อ่า ครับ
Porsche ทำได้ดีกว่าเยอะมาก
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ว่ามันจะมีอีกอย่างที่ยังมันเหมือนกันอะด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าคือน้ำหนักมันเยอะ
อ่า ใช่
โมเมนตัมมันเยอะ
2 ตันกว่า
แล้วเวลาเบรกมันก็เหมือนกับ เหมือนมันก็จะเลยจากจุดที่เราคาดไปนิดนึงแล้วเขาอ่ะเอาสถานีนั้นอะเป็นสถานีแรก
ใช่ เออ อ่า อ๋อ
สถานีต่อมาผมกลัวหมดเลย
<laughs> ฝ่อเลย
<laughs> คือบอกเลยว่าแบบโอ้โหแล้ว
เฮ้ยเราต้องเบรกไว้ก่อน
ใช่มันไม่เหมือนกับรถที่เราเคยขับปกติถามว่าเขาเซ็ตช่วงล่างดีใช่ไหมใช่เขาเซ็ตช่วงล่างดีแต่
อ่า
มันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบ โกงฟิสิกส์ได้อะพี่
อ่าใช่
<laughs> ด้วยความที่เป็นสอนฟิสิกส์อยู่อย่างงี้
ใช่ เออ
ก็เลยแบบโอ้โหทุกอย่างอยู่ในหัวแบบ
<laughs> ไม่แล้วขนาดโอ้โหคาลิเปอร์โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ครับคาลิเปอร์ใหญ่มาก 10 pot
ใหญ่มากอ่ะเออ
400กว่ามิล
เพราะฉะนั้นไอ้การ
ใหญ่มาก
อะไรนะการกดเบรกของเราอ่ะมันต้องแบบย้ำเข้าไปอีกถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้ นะฮะก็
แล้วก็อาการ under จะเยอะ แต่อย่างเมื่อกี้ที่ทาง
under เยอะ
instructor เขาบอกผมมาว่าผมเหมือนกับว่า เหมือนขับแบบไม่
เกร็ง
เกร็งอ่ะขับแบบเกร็งอ่ะขับแบบไม่ปกติอ่ะแล้วมันก็เลยแบบ
<laughs>
under แบบเละเทะเลยเมื่อกี้คือขับรู้เลยว่าขับห่วยแตกมากเลย <laughs> เพราะมันไม่ชินนะครับเพราะวิธีการขับมันอาจจะ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ก็ติดตามอาจารย์ตั้มนะครับที่ช่อง Shift Gear Thailand นะครับโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ตั้มครับสวัสดีครับ
ครับ
จากการทดสอบในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ประเทศไทยนะครับ ผมขอพาท่านไปที่ Porsche Experience Center ที่สนาม Hockenheimring ประเทศเยอรมนี เพื่อไปชมการทำลายสถิติโลก Guinness World Record ในหัวข้อรถไฟฟ้าที่สามารถ drift ได้ยาวไกลที่สุด ซึ่งจะถูกขับโดยนักขับทดสอบของ Porsche Denis Retura ซึ่งเขาจะต้องขับบนสนามวงกลมที่มีระยะทาง 200 เมตรจำนวน 210 รอบ โดยปราศจากการเปลี่ยนทิศทางของล้อหน้าในขณะที่เข้าโค้ง ซึ่งต้องใช้เวลาทั้งหมด 55 นาทีเต็มเป็นระยะทางรวมกว่า 42.171 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่ง Porsche Taycan ก็สามารถทำลายสถิติโลกในครั้งนี้ได้อย่างงดงาม ซึ่งรถรุ่นนี้ได้ทำลายสถิติโลกมากมายนะครับในหลายลักษณะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งระยะยาวตลอด 24 ชั่วโมง เป็นระยะทางรวมกว่า 3,425 กิโลเมตร บนสนามแข่งความเร็วสูงนาโด สถิติเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดนะครับ 7 นาที 42 วินาทีครับที่สนามเนอร์เบิร์กริงหรือแม้กระทั่งทำ Launch Control ครับ0ถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 26 ครั้งติดต่อกันแบบไม่เป็นอะไรเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสถิติโลกที่น่าสนใจของ Porsche Taycan คันนี้นี่เองครับ
สำหรับค่าตัวของเจ้า Taycan นะครับ มี 3 รุ่นครับ รุ่นแรกจะเป็น 4S ฮะ Taycan 4S เริ่มต้นที่ 7,100,000 บาทครับ และรุ่นที่ 2 ก็คือรุ่นนี้ครับ Taycan Turbo ครับ ราคา 9,900,000 ครับ และแน่นอนครับ รุ่นท็อปสุดครับ ก็คือ Taycan Turbo S ครับ อยู่ที่ราคา 11,700,000 บาทครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปทดลองขับเจ้า Taycan ได้ครับ ที่บริษัท AS Auto Service นะครับ มี 2 สาขาครับ ที่พัฒนาการนะครับ และที่วิภาวดีรังสิตนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมป๋าแมนทัศไนย ไรวา ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ